เงินก่อนนะ
โอ้เป็นเจ้าบ่เจ๊
เจ้าเราได้เงินได้เลย
โอ้
ได้ละ
มันมาเด้อเจ๊เด้อ ได้มาหลายก็มาปั่นกันเนี่ย หากินมามันน่ะ
อืม
ไปเอาไหม
ใช่ละ
ใช่ละ
ให้เขย่าอุปกรณ์ก็บ่ทันได้พร้อมอยู่
เปิดมาบอกได้ได้นี่
แทงสูงเบิดปี
ยังสูงเบิด
ติงจะสูงนี่ละ มาติงยัง
เป็นขัดลูกปลุกมา
มา สู้ไหมสู้ไหม
ลงหน้าหน้าขาวแล้วเจ๊
มา
ดูดูดูนะกามาเลยอยู่บ่
หน้าหน้าขาว
เอา ไปได้นะ โอ้ยไม่มีดอกโฮก
อันนี้มันยังนี่แหละ
ติงหามากาหกสี่ หาสอง มาตัวหกสี่เลย เท่าไหร่
หกพัน
อ่ะไป ชม โอ้สองกับหา
เรียบร้อย เอาไปกากค่ะ
ซียูอีดีวะ เจ้าติ่งหานบ่
อืม
แหม่
มาแล้ว
ขาดทุนอยู่นิดหน่อย
เจมานี่มาเจมาดี
เจ๊มาดี
โปรโมชั่นเปิดแรกคือบ่หกสี่เอียว
โปรโมชั่น
เอาสิบเอ็ดมาโหลด
ว้าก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 
เออโอ้คิดคือกันเลย
เดี๋ยวนี้อันนี้คิดคือกันเนี่ยเรามันลำบากใจอะไร
คิดคือกันนี่แหละพากันไป สองคน
สามเอียวเลย
เอามาเต็งหก
ยัง
อืมเต็งสามนี่เอาไหม
เต็งสาม
อืม
ได้เล่นได้เล่นเอามาอยู่คือเก่าแล้ว
อืมโอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเปลี่ยนใจแล้วบัดนี้เอา
มาเปลี่ยนใจ
สี่สามหกใบอยู่สามตามเบิดเปิด เดี๋ยวออกตัว กักสามตามเปิด
นั่นหกสองดอก
เฮ้ย หกอีหลีว่ะ
ก็
ขอโทษทีนะ
บอกแล้วว่าอยู่
โอ
คะ
กันไปน้ำกันเลย้
สี่หมื่น
ไปไหม
บันเทิง
นะคะสี่หมื่นนะคะ
สี่หมื่น ได้สองพันบ่
เออ
ได้เท่าไหร่
จังหวะนี้แล้วก็นำมาสิ
ไล่เอาเด้อข่อยไล่บ่ถึกเด้อข่อย
เอฟซีได้แน่เจ๊รอนดี้ได้เท่าไหร่ เต็งหกสองหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งหมื่น สอง สาม
มื้อนี้เขาว่าจะร่วงมื้อนี้อยู่แล้วนะแต่เช้า
สี่ ห้า
อีกแปดหมื่นพ่อไม่เอาเยอะเจ็ด
หก เจ็ด
แปดอีกอันหนึ่งเป็นแปด
แปด
อืม
เก้า
อืม
สิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอ็ด
สิบสอง
ป๊าดโดนเต็งหกดอก
อืม
มาสองดอกเลย
ดอกเดียวบ่พอสอง
หกหกเอี่ยววะ
อืม
ชื่อเสียงไปแล้วมัน
จะจำไปเด้อเขาเอามาลูก
นี่นะชื่อชื่อเสียงแล้ววันนี้
เขาเอาลูกคู่มาเขาจะเอาสี่ดอกไป
สี่ดอก เซาเล่นน้ำแล้ว
สี่สามดอก
สี่เอียวโดดเลยโดดต่ำสามบ่
อืม
มังหันออกหกหกเอียวเนาะไปเปิด
ใส่เต็งหาดีกว่า
เอามาติ่งต่ำคือกันละ
บัตรได้บัตรไปเพราะว่าเอาซะสิบเอ็ดเอาไป
สิบเอ็ดก็อยู่ต่ำเอียวคือเก่าแล้วเนาะ
เออสิบเอ็ดเด้อ
อืมมาอยู่ต่ำเอียวเออ
ลงตามเดียวบ่ ครบเดือนหน้าได้บัตรจักใบข่อยวัดไปซื้อดอกข่อยได้เงินได้
นั่นแหละ แมนเอียวเออสี่สองเอียวข่อยเต็มเครื่องแล้วบัดนี้มา
เอ้า บอกซื่อๆก็ไปผ่านมือบักมันมีสีสิบเอ็ดจักบาทอ่ะ
นั่นละเอาขึ้นทันคนกันนะสองหมื่น
ก็เท่ากับรวมเป็นสี่หมื่น
ยี่สิบ
สองหมื่น
ยี่สิบกับหกหมื่น
ยี่สิบเนี่ยสี่หมื่น
เออครบ
สี่หมื่นเป็นแปดหมื่นตัวได้เอ้ยได้หกหมื่นหกหมื่นกับ
โอ้ยสี่หมื่น
หกหมื่นกับอีกสี่หมื่น
สองสี่
แสน
เป็น
ก็ถือ
หนึ่ง
แสนหนึ่ง
สี่เอี่ยวก็ถือปะทุ
เป็นแสนหนึ่ง
ของไผเนี่ย
ของเราเบิด
ของข่อยผู้เดียวนี่แหละข่อยเอาคืนกันนะเจ้าเอาข่อยไปหลายเจ้าเอาไปแสน
หนึ่ง
ก็เอา
สองหัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
ก็เอาเอาใจหนานี่ก่อนเดี๋ยวหนานั้นเขาไปบวกอีกก็ได้
แปดหมื่นเนี่ยตัวนี้
หมื่น แปดหมื่นกับสี่หมื่น
เป็นแสนสองเออได้ทุนคืนแล้วเสียมาหัน
แสนสอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แสนสอง แสน
แสนสองเป็นแสนหก
แสนแปด
แสนหก
เป็นแสนแปด
เออแสนแปด แสนแปดกับอีกหกหมื่น
แสนแปด
อย่าพึ่งได้
เป็นสองแสนสี่
ฉันจะได้ยังอีก
สองแสนสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าไล่เบิดรถสองแสน
อย่า
เจ็ดแปด
สี่
อย่าพึ่งใด
เก้าสิบ
เออเอาขึ้นทบเครื่องนะเขาวะ
สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเต็งต่ำดอกแดกเด้อ
อย่าบอกว่าอย่าพึ่งใด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
อิหยังเต็งต่ำรอบแรก ยังมีเต็งต่ำอยู่ติ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เราเรามันใช้ติงหาเดเราเอาติงตำขึ้นเด
อ๋อ
นี่สี่หมื่นใจ
เจ้าเตะเจ้าเตะของข่อยลง
โอ้ยก็เป็น
เดี๋ยวสิพาได้นี่ขอจ่ายเต็งต่ำก่อนนี่
สองแสนแปด สองแสนแปด
เอานี่เต็งต่ำสองหมื่น
ทั้งหมดมันสองแสนแปดเจ้าตีมาโลดสองแสนแปดน่ะนับมาโลด
นับไปนี่สี่หมื่นให้ไปได้นี่ห่วย
สี่หมื่นอ่ะสี่หมื่น
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอออย่าจื้อหวัน
ไป
<laughs> ข่อยเว้า
หนึ่งสอง
โอ้
ขึ้นเนี่ย
สามสี่ห้า
ยเนาะ
เมื่อยบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เว้าขึ้นแน่เว้ยเว้าให้แต่ข่อยหลาย
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเบิดแล้ว
ตำเอียว
เหลือแต่ตัวนั้น
ตำเอียวครบแล้วแม่นบ่โอเค
อืมกับเดียวครบแล้ว
อืม
เหลือแต่ตัวนั้นห้าหมื่นหกตัวทุน
เหลือเท่าไหร่
หกหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นรวมทุนน่ะหมายถึงตัวใด
สี่เอี่ยว กับสองสี่
เอาเมื่อกี้เขานับรวมไปเบิดเหรอ
เจ้านับรวมไปเบิดแล้วเจ้าคือไปแยกไปแยะจั่งซั้นข้อยคือจะจื่อได้
อ๋อ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
ฮะ
แจ้ไปเท่าไหร่ละ
สี่เอียวเท่าใดสี่สองเท่าใดเอา
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองสามสี่
อย่างละหมื่น
เออ
สิบห้าสิบหก
อันนี้ก็หมื่นหนึ่ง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 
สิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเป็นห้าหมื่นมันแสนแปดเนาะตอนนับตอนนั้นเนาะ
เอาติล่ะบัดนี้
แม่นบ่ ดอกแบกมันแสนแปด
เดี๋ยวนี้เจ๊จ่ายตัวใดเนี่ยจ่ายติงตำ
มันมัน แสนแสนแปดกับอีกหกหมื่นเป็นสองแสนสี่สองแสนสี่กับอีกสี่หมื่นเป็นสองแสนแปดทั้งหมดมันสองแสนแปด
ขอจ่ายไปได้เดี๋ยวขอจ่ายไปได้แปดหมื่นมึงหนึ่งน้ำจ้ะ ขอจ่ายมึงหนึ่งนี่เต็งต่ำนี่ขอจ่ายก็ต่ำเดียว
ข่อยบอกว่าให้ไล่รวมยอดแล้วเจ้าก็เจ้าก็ แค่จ่ายมาแค่นั้น
ตัวนี้ขอจ่ายไปขอจ่ายไปหกหมื่นนี่ขอจ่ายสี่หมื่นขอจ่ายไปแสนหนึ่งเลยนี่
เจ้าจ่ายหยังมาแหน่เจ้า เออจ่ายแสนหนึ่ง
เออจ่ายแสนหนึ่งอันนี้ห้าหมื่น
อันนี้เท่าไหร่นี่ เออแสนห้า
แค่นั้น
แสนห้าก็อีก อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
อีกเท่าไหร่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
หมื่น
บ่อีกเก้าหมื่นแล้ว
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสาม
อีกแสนเอ็ดพู้นน่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มันสองแสน
ทั้งเบิ
สามสิบ
สี่
ดมันสองแสนแปด
แสนแปด
อ๋อสองแสนแปด
นี่แสนแปดอันนี้ หนึ่งสอง
อีกแสนหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสองแสนสิบ
หึ
เอาแสนแปดกับสามกับสามหมื่นก็เป็นสองแสนหนึ่งตัว
สองแสนสิบ
สองแสนสิบข่อยก็งง เหรียญสิบบ่มีนะ
สองแสนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
สองแสนเอ็ด
เออสองแสนเอ็ดก็ว่าสองแสนสิบ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองแสนสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ้านเจ้าติ <laughs> ข่อยก็งงนำ ข่อยว่าเหรียญสิบบ่มีนะ สองแสนสามเนาะ สองแสนสิบ
สองแสนสี่ครบยัง
อีกสี่แสนเอ้ยอีกสี่หมื่น
เฮ้ยนับไปเรื่อยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองแสนสิบว่าซั่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปจ้าไปสองหมื่นสองหมื่นไม่ค่อยให้กักตำตำอ่าโอเค
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า
หก
ยกเรียนซื่อๆก็เสียดาย
หยอกเล่นมันเนี่ยมันเป็นบ่เป็นแต่หยอกในแนวนี้
มาเต็มคอเนาะ
อืม
ข่อยเสียแสนสองข่อยต้องเอาคืนสามเท่า
ไม่เป็นไรเอาไปก่อน
หยอกเล่นซื้อๆมาสั่นไว้ว่า
อืม
อืม ตอนนี้
อืมอย่าหยอกกับข่อยนะอย่าหยอกกับข่อยนะข่อยเอาจริงนะ
ดวงกำลังขึ้นหยอก หยอกเด่นยกยกยกเล็กๆน้อยๆ
หยอกอีกมึงดู เจ้าหยอกอีกมึง
หยอกอีกตามึงที่เศร้าเล่นนะประเดี๋ยว
เออหยอกอีกจักว่า
ข้าเจ้า
เขย่าสี่หกอยู่เอียว
อืมหกเลย
หกสองไปอยู่หกสูง
หกพัน
เท่าไหร่หกพันบ่
อืม
อ่ะเปิดบัดนี้
หกสอง
อุ้ยโดนหกสองกัน
นั่นไงบอกเลย
อันนี้กักขึ้นนะ
หกสูงหกสี่
จะกินไปอันนี้ หกพันบ่
หกพัน
เอาไปก่อนสองหมื่นนี่ สองหมื่น
หกสองไปอยู่หกสูง
อืม เป็นสามหมื่นอีกหกพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะครบเด้อ
สี่ สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
หกห้าสอง
อ๋อเจ๊เพิ่นเขย่าดีเลยเนาะอ๋อโอเค เพิ่นเขย่าลงต่ำเลย
ไอ้เราลงต่ำ ต่ำมองได้
เดี๋ยวแต่มันสิไปแล้วผมก็บ่จ้างคือกันทางไหน
แม่นอยู่
คันเต่งแท่งยังว่าสิเขาไปนั่งเบิ่ง
เออ
เขาไปได้มึงไม่ถวยมันมา
นั่งมึงบ่ได้ติดนาน
นั่งนั่งแบบรับตาบ่เดียวบ่เห็นเด้อ เฮ้ย
เนี่ยเราไปนี่
เป่า
เว้ย
หาสามบ่เท่าไหร่
ออกไป
หกไป
ใส่แล้ว
เอาเต็งหามา เต็งต่ำ
ที่เยอะป่ะเนี่ย
สี่เอว
หกพัน
อ่ะไปเปิด มาอีกแล้วสี่สองเอียวอีกแล้ว เอาอีกว่าเจ๊ เจ้า สองแสนแปดนะเจ้าจื้อได้บ่สองแสนแปด
ติดเดียว
บ่มา ขันมาสี่กับสี่สองเอียวตัวเก่า บ่มาเว้ย
นั่นจะพอ
อ้าเสียดายว่ะ ขันสี่มาสี่สองเอียวตัวเก่า
ที่ได้ยังนี่ก็ได้บอกได้นี่
เอาสองแสนแปดพุ่นแล้วข่อยสิเอาสองแสนแปดเนาะ
เป็นยังได้หลายเนาะ
สองสามสี่ห้า
โอเค
นี่ของไฟ
เพื่อนอะไร
ของข้อย สองแสนแปด
สิบหกใบ
โอเค สามหมื่นสอง หนึ่งหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น สามหมื่นสองโอเค
บรรทุกขอเซ้ย
อืม
มันจะว่าเพื่อ
มันเขย่าดีเลยเนาะสูงแน่ต่ำแน่ นั่น
ดังโพด ดังโพด
ด่างพดเนาะ
ฮัตตะลัวติ ยังมาขึ้นเนี่ยหาดังมาจะบ่ตื่นบนเฮียนบ่สั้นติ
ได้สิได้ปลุกไหล
สี่สองเอี่ยว
สีน้องใหญ่หรอ
แม่น
ผมพึ่งบ่เลย มันหอนมันมันดีดขึ้นเลยผมมัน คนอีหยังจะสิซื้อพัดลมหน่อยมัน แบบน้อยๆหั่นจังซี่เนาะ แล้วมันสิเรือมาบ่อนไปหมู่
เต็งหกว่ะ
เมีย
เนี่ยเสียงพัดลมอยู่
เจ๊เจ้าฟัง <coughs> ฟังเด้อ หกสามหกห้าอยู่เอียวเดียว
ตัวมาจับ
เต็งหกอยู่ต่ำเอียวเอ้ยเต็งหกอยู่เต็งหกอยู่เต็ง
หก หกสามหกห้าอยู่เดียวเดียว
เต็งหกอยู่เต็งต่ำ
อืมนี่
<coughs> โอเค
อย่างละหกใบ
อืมอ่ะเปิด <coughs> ว่าเอาวะ
อืม
มันสิบ่มาบ่สี่สองเอียว
มามาตึงนิดเลย อืม เรียบร้อย
หกสามสี่
เบิดเบิดเลยข่อยอันนี้
ไป
<coughs> เต็งเท่าไหร่
เต็งสองหมื่น
ของมันนั่นน่ะ
เต็งสองหมื่นอันนี้เท่าไหร่หกพัน
หกพัน
เท่านั้นเนาะ
อืม
นอกนั้นก็บ่ถึง หนึ่งหมื่น <coughs> สองหมื่น สาม สี่หก อันนี้หกพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ครบ สูงแน่ต่ำแน่แบบ <coughs> โอ้ก็เป็น ข้อแหงจริงแล้วมัน ก่อนหน้านี้มันออกยังไง
ก็น่านี่
อืมที่คอยว่ายิ่งแดงนะ
ครูอันนี้สอนนักเรียนนี่ดี
อย่างเนาะ
ครูคนเก่าโอ้ย อ้วนซ้ำหมู
จำไม่ได้
ก่อนออกหกสี่สามหันแม่นออกยัง
ที่แซม
อืม
จำไม่ได้วะ
อ่ะเอาไปเต็งหกได้ตัวนั้น เต็งหก นี่เต็งสี่ นั่นอยู่หกสูงเลย
นี่หกสอง
เออเท่าไหร่
เอาวันถือคอหรือเปล่า
เอาเปิด
เกิดไหม
อืม
โอ้เจ๊เลยว่ะ
หกสี่นี่ อืม
เดี๋ยว ขอดินนะก่อนนะ สี่ห้าหกกับหกห้า
โอเค
เอาสิ เอาเอาแค่สี่ห้าหกเลยหกสูงมอ สี่ห้าหกกับหกห้าเปิด ทดยาว
ดูที่เลย
เอาละ
เปิดเบิ้งบ่เนี่ยนี่
สี่ห้าหกกับหกห้า
แต่เปิดดูได้ไงอันนี้กลางหกหา
แต่ว่าโดนอีกแล้วเนี่ย หกสี่หกสูงเนี่ย
อันนี้เต็งหกนะที่เอาลงมาเนี่ย
อืม
เต็งหกกับเต็งหยัง
ถึงสี่
เต็งสี่ก็ถือเต็งหกก็ถือ
อืม ตดหกสี่หกสูง
อืม
ยังละหมื่น
สี่ห้าหกอย่าบอกนะ
เออนั่นแหละก็พูดถึงมาที่แรกนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ค้านละหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออค้านละหมื่น
สองสี่หก
ไอ้ตัวนี้หมื่นหนึ่งตัวนี้หมื่นหมื่นหมื่นเท่าไหร่
เอาดอกนี้ไปก่อน
หกสองเจ้าเท่าไหร่
อันนี้หมื่นหกอันนี้หมื่นหนึ่ง
เอาหกสองเจ้าเท่าไหร่
หกพัน
เออหมื่นหก
เอานี่สี่ห้าหกนี่ยี่สิบหกใบเอาไปก่อน
โอเครู้เรื่อง
อืม
กักหกหาเอาขึ้นไหมไหมกักหกหาขึ้นมาเพราะว่าคอยได้
ก็ หาไป
เออคอยได้เบิดเลย สองหมื่นสี่หมื่น
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกอ้าวครบ สี่ห้าหก สี่ห้าหกค่ะ
สองหมื่นหก
มันสิจ่ายดอกแรก
เจ้าลงยังไง
กักหกสองตอนไหนที่ถือสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่
อ๋อโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสี่สองหมื่น ได้หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้
ห้าหมื่น
เก้าสิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
สี่หมื่น อันนี้อ่ะ กักหกสองอ่ะ
เหลือเต็งหก
เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 แล้วก็หกสูงสิบใบ
สิบหก
สิบหก
สิบหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบ
สี่หมื่นแปด
ยังคือสิว่าสี่หมื่นแปด
สองสิบสามสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
<laughs> นับเลขยังไงได้สี่หมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยหกสองสิบสองหกสามสิบแปด
ฮะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เอา
ก็สี่
สิบห้าสิบ
รวมเบิด
หมื่นแปด
หกอ้าว
อ๋อรวมเบิด
อ้าวนี่ สิบหกใบหกสูง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบใบ
อืม
ห้าหมื่น
อืม
บอกว่าอย่าหยอกดู
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
ก็ให้เพิ่นหยอกดูๆแหน่เจ้าสิสิเว้า เจ้เพิ่นธรรมดาแหละเพิ่นมักหยอกเนาะเจ๊เนาะ จ๊ะเอ๋
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หนึ่ง สาม สี่ ห้าหกโอเค ครบ
ฉันต้องเอาคืนให้ได้
เดี๋ยว
หยอกอีกสักก่อน